สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็มาลุยต่อยกสองนะทุกคน ลุยกันต่อยกสอง ไม่รู้ถอดถุงมือไว้ไหน ลืมแล้ว ฮะ บอดอกมัน จักสงสัยค่อย ทอดแล้วไปพักกินข้าวแล้ว ตัวนี้แข็งตัวนั้นทั้งใหญ่ครับ กวดเนี้ย
บ้านเราโดดเดี่ยว ด้วยสำเนียงแห่งรัก
ใส่รถไว้เดี๋ยวจะเข้าไปซื้อเป็นเพื่อเดี๋ยวตอนเย็น ลืมซื้อไปเมื่อวานนี้ลืมเลย มันพูดมันหมดเลย
ขี่รถ
ฮะ
ไฟฟ้าไปบ่
เออขาดไว้อยู่
ไปคอยพาไป
ฮะ
คอยพาไปก็ได้
นี่เป็นเธอ
มดคอยไป
นี่ไปก็ได้อยู่
มื้อแรง หาเอมมี่มากไป ไปหรอก
ไอ้ซื้อมันว่ามันสิไปกิโลบิ๊กซีกิโล
โอ้ย เราก็ว่าไปของล่าสุด
บอก รถไอ้มินบอก
ยายพี่น้อง
นี่รถก็ขาดไปแล้วก็หอบสีมันก็ หมูอ่ะนี่เลยปุ๊บ สีสองตัวโอ้ย
ไป ไปทางศาลาเหลือง
มื้อนี้เอาไปอันนั้นนี่บ่เอาไปซื้อ
คือเทื่อเพิ่นคือ
เพิ่นคือปุ๊กแต่ท่านี้คือบ่ปุ๊กว่ะ
โอ้ยมีฟุกได้รับนิมิต
มีผูกหลายเดี๋ยวนี้นะ ย่ำขึ้นนะ
มามามา
ขึ้นนี้นะกังเว้นนะ
โอ้เยอะเลย
นี่ไม่ได้กันนะขึ้นเลย
ละเอียดเลยตรงนี้
หมูสองซื้อ
ขนาดอยู่โรงเรียนก็ครูซักผ้าให้ บอก เอาสักเรื่องเลยลุงช่าง
นอนหลับเลยวะ
แบบมันกินนุ่มแล้วมันมีหีด้วย
เก็บใส่ถุงก็ได้
มันคือเป็นพุทธ
เอาสักเรื่องเลย
ฮะนอนนั่นแม่คำใส่มันนั้นเคยยัง
กว่าใส่ต้นไม้ตรงนี้เลย
มันจะแตกเลย
ว่าเราไปเงี้ยวแล้ว
แม่คำใส
ว่าเราไปเงี้ยวแล้วพอดีอัน
เออออกไปไม่หมดแต่ก็มี
เอาสตอ
อยู่ข้างๆตรงนี้เลย
ข้าได้คุยข้าเต้นก็เดี๋ยวร้องเพลงเขารับไปเลยนะเลยไม่ดี ตรงไหนต่อ
ทางนี้เยอะเลยเพื่อนๆโอ้ลุงช่างเอาจนโลนเลย
จ้า ลุยเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ เอาแบบล้นเลยใช่ไหม
โลนเลยนี่
เพื่อนๆก็คาดเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเป็นคนฮุบ
โน่นโน่นไปโน่นโน่น
จ้า
ไปเราช่วยกันออก ตรงนี้เย็นเนาะ ตรงนี้เย็นเย็นเสือ
เย็นมาก
จริงเหรอ
จริง ใครจะมาตรงนี้ก็มาไม่ห่วง
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรครับ
นะ
เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันต้องถาม
สามล้อวันนี้ออกพื้นที่ไหมออกจากพื้นที่
แม่แม่พี
ยายจะไปไหนคะ
ตอนนี้เราก็
สวัสดี
ไม่ยายจะ
เสร็จจากโซน
ค่ะไป
ไปไหน
ด้านเหนือมาโซนด้านใต้แล้วนะครับโชคดีตรงที่
โอ้ยวันนี้แม่พีท่าแดดมากเลย
เรามีร่มให้
ยายจะไปเจอบอกแล้ว
ร่มต้นไม้ให้วางกล้องด้วยนะฮะคุณผู้ชมนะครับโอ้ดีดีดี
บอกแล้ว ไปเพจไหน พร้อมนั้น
นะครับ
ไปเก็บไหมคะ
ต้นอะไรเนาะนะฮะร่มเงาเราดีจัง
เมื่อวานนี้เตรียมอย่างดี
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปสูบยางด้วยค่ะ
นะคุณผู้ชมทราบหรือเปล่าเนาะ
ไอ้วันนี้ไม่ได้เตรียมทำ
เอาใบเงินใบทองไปสูบยาง
โอ้โห
เพราะว่ายางแบนแล้ว
ยางอ่อนแล้วบอกใช่
เราก็ช่วยกันหามเนาะเดี๋ยวเต็มก็ช่วยกันหามเอา
ถามด้วยหมอโอเคค่ะ
ถ้าคนเดียวไม่ได้หนักเนาะ วันเตรียมอย่างดี ไม่ได้ทำ
ครึ่งวัน ครึ่งวัน
อืม
ไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้แดดอังปังใส่เสื้อแขนสั้น
ใจกำดำอยู่แล้วละ
โอ้เอากินน้ำเลย
ไปแล้วจะมัดได้ไหมเนี่ย
อันนี้ไว้นี่เลยไม่ต้องละ อันนี้ไว้ที่โคนตรงนี้เลย
แล้วถุงอีกล่ะ
มันเหลือนิดๆหน่อย
แอนถุงเราอีกล่ะ
อยู่ในรถน่ะ
เอาละ
เอาในรถ
ๆอันนี้ไปยก
ไปเลย
เอาหน้าเลยหยิบเลยค่ะ
รถก่อน
มัดก่อน
นะเดี๋ยวรถก็มานี่
อ๋อเหรอ
เราก็แปะแค่แปะถุงเฉยๆรอ
นะ
หยิบนั่งไว้ถุงเออ
ตรงนั้นแหละลุงไป
มาที่
ไปกองไว้ เฮ้ยแต่ว่าเราจะออกนู้นเลยนะ ไปงั้นก็หิ้วไปขึ้นรถนี้เลย
มันเยอะอยู่นะแอนตรงนั้นด้วยนะหลายกองเลยนะ
ฮะเยอะยกเข้ามาเลย
มันมีเยอะ
มันเราแต่ว่าเราต้องคนใช่ไหม
เพราะว่าได้วนเลย
มันมีเยอะมันมีเยอะ
เราไปช่วยกันยกขึ้นอ่ะ เดี๋ยวงั้นวนรถก่อน
โอ้ยย่ามันจะอยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวงั้นวนรถตรงนี้ก่อน
เหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไร
นะพี่อันนี้มาพี่
ขี้ช้าง เหมือนขี้ช้างเลย FC
งั้นเราก็เลยตั้งหัวข้อวันนี้คนเก็บขี้ช้าง
เออจะได้แปลกแบกแนว
เหลือคนเก็บขี้ช้าง
มันเหมือนขี้ช้างเลยนะย่า
เหมือน
เหมือน
ยิ่งตอนไอ้ตอนที่มันเปียกๆตกมาน่ะนะ
อืม
โอ้ โห นี่ต้องดามหน่อย
ผมไม่ได้มาจากไหนอย่าง
ต้องดามหน่อยเพราะมันอันนั้น
ฮะ
ฮะ
ได้มาจากไหนอย่าง
นั่นไง ต้องดามตรงนี้มันอ่อนแล้ว มันอ่อนแล้วเวลาเรากวาด
พักก่อนนะ
ยอดนี้น่าจะกินได้นะ อวบมากๆร้อน ฝนตกอีกไหมวันนี้พยากรณ์อากาศ
เราต้องไว้กันไม่ได้ตัวเราต้อง
ก็ไม่ได้ดูเลย
มาเพื่อน
ไปบ้านกดให้นะ
เพื่อนตรงนี้เด้อ
นี่
เอาสิลูก
ถ้าว่าพอเราล้วงลงไปอย่างนี้แล้วเจอสร้อยคอทองคำหนัก10 บาทจะทำยังไง
เราก็แย่งกันไง
แบ่งกันยังไง
คนละข้อคนละข้อ
แล้วก็แบ่งคนละข้อ
ใช่เส้นนึงมันมีตั้งเป็นร้อยๆข้อนะ
เป็นความคิดที่
เคยฟังไอ้นั่นไหมพ่อตากับลูกเขยไปตัดไม้ในป่า แล้วลูกเขยก็บอกว่าถ้าอยู่ๆมีเงินร่วงลงมาหนึ่งกระสอบจะแบ่งกันยังไง
เอาถุงมา
เถียงกันไปเถียงกันมาตีกัน
เอาถุงมาพี่แน่ ถุงนะมาพี่แน่เด้อ
ยัง
ตื่นตื่นเสือตื่น
ไม่ได้เงินช่ำ
ตื่นเลย
อย่าเพิ่งตื่นเงินยังไม่มาเงินยังไม่ได้เก็บ
มาไม่
เวลามา
เสือกำลังเก็บกระสอบเงินก็เลยบอกให้เขาตื่น
มา
เอาใส่อีกไหมได้ไหมเนี่ย
เอ็ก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 
เดี๋ยว
เพื่อนเพื่อน
แป๊บเดียวเพื่อน เพื่อนเพราะว่ามัน
เพื่อนดูกล้องให้หน่อยเพื่อนเพื่อน
โอเคโอเคเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวดูให้
เราต้องมีภาพ
ใช่
เราต้องมีภาพส่ง YouTube
นี่นะเพื่อน
เราไม่สร้างเราเรื่องจริง
เราทำเรื่องจริง
เราไม่ได้ช่างภาพแต่เราทำจริง
ไอ้นี่น้องบัวมากินไหมเนี่ยหญ้าแบบนี้
กินไม่ได้
เพราะ
มันไปขี้แล้ว
มันติดคอ
อ๋อ
เพราะว่ามันละเอียดแล้วไง
อ๋อมันละเอียดแล้ว
ก็บอกน้องมันกินแล้ว
มันไม่ใช่อย่างเดียว
ผมคิดว่าเป็นขี้ช้างเหมือนเราหรือเปล่ามันก็ไม่กินเนาะ
แต่ถ้าเราเลี้ยงปลานะเอาเทลงบ่อปลา
เอาสอบใหม่ไหม
แล้ว
ปลามันก็กิน
มีปลากิน
จริงเหรอ
จริง
จริง
อืม
เห็นไหมเขาบอกว่าถ้าใครเลี้ยงปลานะให้เอาขี้วัวขี้ควายลง
ได้ในถุงยัง
ตรงนี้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 ไม่ได้
ไปวันละ 1 ปิ๊ด วันละ 1ปิ๊ด
มัดเลยเอาใส่อันใหม่เลยมันไม่ได้แล้ว
แต่ตรงนี้เหรอ
เออนี่ไง
มัดไว้เดี๋ยวมันหล่น
มาไปถึง
เดี๋ยวมันมัดไม่ได้แล้วนะ
ปลาจะโตไวมาก
เรือมาตรงนี้
มันยังไม่เหรอ
ตักได้สวยงามอย่างบอกไป ตอนนี้ก็ขยันขันแข็งพี่น้องเราทุกคนทุกท่านพี่น้อง โอ้นะครับ
วิว 100 ล้าน
เพื่อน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  เพื่อนเพื่อน
อ้าวโอ้โห
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไทยมานอกไทยมานอกนี่
เดี๋ยวขอตั้งก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะเร็วหันมาเร็วๆนี่
นี่ โอ้มีแต่คนขยันขันแข็งนะพี่น้องนี่ สุดยอดครับผมขอเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวขอร่วมด้วยช่วยกันหน่อยนะ
ไปเลยไป
จังหน่อย
หมดแล้วเหรอ
ยกขึ้นมาขึ้น
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอง
นู่นทางโน้นทางโน้น
นู่นข้างหลังเสือนู่นนู่นนู่น
ไหนทางไหน
อ่ะเต็มเต็มแ
นู่น
มาทางนี้เดิน
ม่พี่ไปตรงแม่
กล้องที่เดิม
มา
ดาหน่อย
กล้องที่เดิม
อิสราเดินมาอิสราเดินมา
ยังมีอีกยังมีอีกนี่
ทางไหนทางไหน
ไม่ต้องเดินหรอกเสือ
โอ้ยนั่งไงลุงพันธุ์
นี่มาไว้ตรง ศาลาสีทอง
ไม้กวาดนะช่วยปูหน่อยปูกวาดคนเดียว
ฮะ
โอ้ได้เลยได้เลย
มีแต่คนเก็บ
ว่าโอ
มีแต่คนเก็บไม่มีคนกวาดเลย
้ ครับผมครับผมได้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 
อ่ะยกยกยกมาไม่ได้เจ้ายก
ฮะ
โอ้ยาชีนี่แข็งแรงเนาะเจ้าเนาะ
แข็งแรงอยู่ได้เพื่อนเลย
เดี๋ยวขอยกช่วยได้บ่นี่
มาเลยมายกเลย
ได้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 
ขอน้ำเนี่ยโอ้ย
มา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 
มัดปากมันเฮ้ยมัดปากมันเฮ้ย
ขอ ฮะ
มัดปากมันก่อน
มัดปากมัดปากก่อน
โอ้ต้องมัดตรงนี้ก่อน
ชิ้นหน่อย เออ เฮ็ดคือเขาน่ะเพื่อน
โอ้มัดยุ่มเข้าไปนี่บ่
แมนนะจะมัดเด้อเขาจะเป็นฮุบ
เอา
จ้า
เอา
เขาจะเป็นฮุบเจ้าเป็นผู้มัดเด้อเพื่อนเด้อั
คร บ
หมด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 เพื่อน
ให้ เพื่อน
ลุงพันเอาผู้เดียวบ่
ยกนะคะเราจะเป็นคนหุบ
เอายกเลย
เอาไปก่อนไหม
ก็เอาขึ้นรถ
มันจะไม่หล่นเหรอ
อีแท็ก
ไม่หล่นไม่หล่น
ได้
ก็เรียกรถอะไรนะ
ได้เนาะฮะเออ
รถอีแท็กหรือรถตุ๊กตุ๊กหรือว่ารถมาสามบอกเครื่อง
เออ ยังอยู่อีกได้เฮ้ยก่อนอีกอีก
ไม่อีกว่ะ
โอ้ยังมีนี่อีก
เออยังมียังไง
อันนี้ยกไปเลยบ่ยกไปเลยบ่
นี่ยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่ได้มัดอยู่
โอ้โห
ครับขอบคุณครับ
โอเคนะคะ ก็ความร่วมด้วยช่วยกันนะทุกคน
มีอีกไหมมีอีกไหมจะได้ไปต้นโมก
มีตรงนี้ไง